สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้จะขอพูดถึงหลังเกมแมนยูกับเรอัลโซซิดัด แล้วประเด็นที่อยากจะชี้ให้เห็นคือการยืนเกมรับที่แน่นขึ้นของแมนยูไนเต็ดบวกกับเรื่องของการ pressing ของโรนัลโด มาดูที่ภาพนี้ครับ เป็นภาพรวมของการยืน shape เกมรับก็คือมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง อย่างที่เห็นในภาพ แล้วตัวที่เป็นตัวเริ่มในการ pressing ของเกมนี้ทั้งเกมคือโรนัลโด รูปต่อมาก็จะให้เห็นภาพเหมือนเดิมนะครับ กับการยืน shape เกมรับตลอดทั้งเกมนี้ อันนี้คือเป็นในในบริเวณกลางสนาม ซึ่งจะสังเกตได้ว่าโรนัลโดเนี่ยก็คือเป็นตัวเริ่ม start pressing แต่คำว่า pressing ของของโรนัลโดในที่นี้คือไม่ใช่วิ่งใส่หรือวิ่ง speed เข้าหากองหลังอย่างเดียว เขายืนมีการยืนดักทาง วิ่งบังทาง บังคับให้ผู้เล่นของ Real Sociedad ต้องต้องเลือกส่งไปทางใดทางหนึ่ง แล้วก็ทำให้การเล่นเกมรับของทีมที่เหลือของทั้งทีมที่เหลือเนี่ยง่ายขึ้น ตรงนี้คือรูปของการ press ในแดนบน ก็คือจะใช้ผู้เล่นทั้งหมด หก คน ก็คือกองหน้า หนึ่ง กองกลางตัวรุก สาม แล้วก็กองกลางตัวรับ สอง ที่ขึ้นเข้ามา press ในแดนบนนี้เลย อันนี้ผมขอใช้จินตนาการนิดนึงคือสร้างเส้นประเป็นรูปห้าเหลี่ยมเนาะ ในที่นี้จะเห็นได้ว่าโรนัลโดเนี่ยเป็นคนเริ่ม start pressing ฮะบังคับให้ผู้เล่นกองหลังของ Real Sociedad เนี่ยต้องออกส่งออกข้างตลอด ไม่มีสิทธิ์ที่จะแทงบอลเข้าทะลุช่องตรงกลางนี้เลย เพราะส่วนหนึ่งคือมีมีเฟร็ดยืนในตำแหน่งนี้ด้วย หรือจะเป็นถ้าเป็นในเกมอื่นก็คือจะเป็นของบรูโน่ และบวกกับว่าในทีมเล่นเกมรุก ทีมที่เล่นเกมรุกในหลาย ๆ ทีมเนี่ยเขาเลือกที่จะใช้มิดฟิลด์ตัวต่ำแค่ตัวเดียวในการที่จะเข้ามารับบอลหรือในการขึ้นเกม ดังนั้นการยืน shape แบบนี้เกมรับของแมนยูทำให้ผู้เล่นเกมรุกเนี่ยขึ้นเกมตรงกลางเนี่ยได้ยากขึ้น ตรงนี้ก็เป็นอีกภาพหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งของของการการ pressing ก็คือ Ronaldo start pressing เข้าไปหาเซนเตอร์ฝั่งซ้าย ทุกคนก็คือจะยืนเป็น shape แบบนี้เสมอ ยืน gap ช่องว่างแบบคงที่อย่างนี้เสมอ หรือพอหลุดเข้ามาในแดนของแมนยูแล้ว shape เกมรับที่เห็นโดยภาพรวมทางฝั่งซ้าย ก็คือทางฝั่งแบ็กซ้ายของแมนยูเนี่ยก็ยังปิดพื้นที่เป็น shape สี่ สอง สาม หนึ่ง ได้ตลอด หรือจะถูกบอลบอลเนี่ยถูกเปลี่ยนแกนมาทางด้านขวามือของแมนยู shape เกมรับทั้งเกมทั้งทีมก็โยกมาทางด้านขวามือ หรือจะเป็นในแดนสุดท้าย ซึ่งตรงนี้คือเป็นในช่วงครึ่งหลังแล้ว การยืน shape เกมรับก็ยังให้เห็นว่าคือดูแน่นมากครับ หรือในบางครั้งแมนยูก็เปลี่ยนมาเล่นเกมรับในระบบของ สี่ สี่ สอง ก็ทำได้ดีด้วยก็คือ กองกลางตัวต่ำตรงนี้ของ Real Sociedad ก็ยังไม่สามารถที่จะรับบอลได้อย่างง่ายๆ ในบางครั้งเนี่ยทำให้ต้องถูกบังคับให้ ลงมารับบอลต่ำกว่าเดิม ซึ่งคือก็คือจะมีช่องว่างนี้อยู่แล้ว ซึ่งก็คือไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ส่วนภาพนี้ยังเห็นเหมือนเดิมคือการยืน shape เกมรับเป็นรูปห้าเหลี่ยมของแมนยูก็ยังดีเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เขาแก้ทางคือ เขาเอาดาวิดซินบา ลงมารับบอลต่ำเหมือนเพิ่ม option ทำให้เฟร็ด เลือกที่จะประกบผู้เล่นเรอัลโซเซียดายากขึ้น คือต้องเลือกแล้วว่าจะประกบใคร ก็คือเหมือนคล้ายว่าเป็นการ overload ผู้เล่นเข้ามาเพื่อสามารถที่จะขึ้นบอลจากแนวกลางได้ดียิ่งขึ้นครับ ภาพนี้ก็เช่นเดียวกันครับ พอ เกมผ่านไปเรื่อยเนี่ยทีม Real Sociedad เวลา set up เกมหรือ build up เกมเนี่ยจะต้องออกข้างตลอดไม่ว่าจะเป็นออกทางด้านแบ็คขวาหรือออกทางด้านแบ็คซ้าย สิ่งที่เขาแก้ในรูปนี้ก็เช่นเดียวกันคืออยากจะเห็นคือเขาเอา กองกลางตัวรุกลงมารับบอล เหมือนกับที่หลายๆทีมทำพอ พอเริ่มจากการที่ให้กลางรับเนี่ยมีแค่ตัวเดียว แต่พอบอลไม่สามารถขึ้นในแนวตรงกลางสนามได้เขาก็จะ overload ผู้เล่นลงมาเนาะอาจจะใช้เป็น false nine ลงมารับบอลแต่ในที่เขาใช้กลางรุกลงมารับบอลเพื่อเพิ่ม option ในการเจาะพื้นที่แนวกลาง ถึงแม้ว่า พอเขา overload ผู้เล่นในแนวกลางมาได้เสร็จปุ๊บ ภาพนี้จะเห็นได้ว่าบอลเนี่ยหลุดขึ้นมาบริเวณนี้แล้ว ซึ่งก็คือหลุด ผู้เล่นเกมรับของแมนยูสี่ตัวในแนวบนไป แต่ก็จะพบว่าก็ยังเจอผู้เล่น กองหลังแล้วก็กองกลางตัวรับแมนยูอีกทั้งหมดรวมหกคน แล้วเป็นการบีบพื้นที่ให้เขาก็ต้องออกข้างอยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่นเกมรับถึงแม้ว่าจะหลุดแนวแรกมา แต่แนวที่สองแนวที่สามก็ยังยืนเป็นระบบได้ดีอยู่ แล้วเป็นการบังคับให้เขาต้องออกข้างอย่างเดียวฮะซึ่งก็เป็น ภาพที่ เห็นได้ว่าทั้งเกมนี้โอกาสเข้าทำของ Real Sociedad ก็คือมีน้อยเช่นเดียวกันครับ จังหวะนี้ก็เห็นนะครับให้สังเกตที่โรนัลโดเพราะการ pressing ของโรนัลโดคือเขาไม่ได้จำเป็นต้องวิ่งเข้าไปใส่ผู้เล่นอย่างเดียวเขาดูจังหวะแล้วก็บังคับทางให้เลือก ให้ผู้เล่นฝั่งรุกเลือกแค่เล่นทางเดียวเท่านั้น หรือนี่ก็เป็นการเล่นเกมรับในแดน ตัวเองของแมนยูก็คือบังคับให้เขาต้องออกข้างได้อย่างเดียวครับ ดูโรนัลโดในการ pressing ครับบังคับให้เขาออกข้างเหมือนกัน ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันการ pressing ทั้งทีมของแมนยู เข้ามาช่วยทั้งหมด นั้นก็คือได้แค่ออกข้างแล้วก็เสียบอลด้วยครับ อันนี้คืออีกมุมหนึ่งนะครับ พอตัดบอลได้ก็คือสามารถสร้างเกมเกมรุกได้เลยแต่แค่จังหวะสุดท้ายในวันนี้ยังทำได้ไม่ดีครับ บังคับให้เขาออกข้างอีกรอบหนึ่ง ก็ ดูการ press ทั้งทีมของแมนยูครับ จะไม่ได้วิ่งบุมบามเข้าไปไล่ press อย่างเดียว จะมีการดักทางดูจังหวะด้วย โรนัลโดครับบังคับให้ผู้รักษาประตูต้องเตะไปทางฝั่งขวาอย่างเดียว โดยที่ไม่จำเป็นต้องวิ่งใส่วิ่งเต็ม speed หรือถ้าบอลเขาสามารถต่อจากกลางได้หลุดแนวบนมาแล้ว ก็ยังมีแนว แนวที่สองแนวที่สามช่วยรับอยู่ ตรงนี้ก็มีการ overload ผู้เล่นเข้ามาของเรอัลโซเซียดาด แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะเจาะแนวกลางของแมนยูได้ ที่เขาทำได้แค่โยนออกข้าง ตรงนี้ครับถ้าเนี่ยพอเฟร็ดเริ่มถ้าเริ่มหลุดตำแหน่งเมื่อไหร่ปุ๊บทำให้ทีมหนึ่งสามารถที่จะเจาะจากตรงกลางได้ ตรงนี้ก็คือเหมือนบังคับออกข้าง ตลอดทั้งเกมครับ ดูทีม press ของแมนยู ทุกคน จะพยายามรักษาตำแหน่งของตัวเองพอขึ้นเข้าไปแทนโรนัลโดก็ลงมาแทนเฟร็ด นี่ก็ตัดบอลได้ หรือแบบนี้คือเขาต้องออกบอลยาวจากโก ซึ่งโอเคเป็นเป็นข้อดีของของทีมเขาที่ที่มีผู้รักษาประตูสามารถที่จะเตะบอลได้แม่น นี่ก็เช่นเดียวกันก็คือ หลักๆแล้วคือไม่ให้บอลเนี่ยเข้าไปในแนวกลางได้ บังคับออกข้างตลอด หรือในจังหวะนี้ถ้าเมื่อไหร่เฟร็ดเนี่ยหลุดออกตำแหน่งปุ๊บ จะโดนเจาะกลางได้ทันทีครับในจังหวะนี้เขาสามารถขึ้นเกมได้สะดวกเลยจากตรงกลาง สำหรับภาพนี้ก็คือมาดู shape เกมรับของทีม Real Sociedad เขาบ้างนะครับ เขาเลือกที่จะใช้การ press จากแดนบนสุดเนี่ยคือใช้กองหน้าทั้งหมดสองตัวครับและจะเห็นได้ว่า ถ้าใส่จินตนาการเข้าไปอีกเนาะก็คือ การยืน ยืน shape เกมรับของทีม Real Sociedad ก็คือจะคล้ายๆเป็นห้าเหลี่ยมหัวกลับ เมื่อเทียบกับของทีมแมนยูครับ จะเห็นได้ว่าหลักการที่สำคัญก็คือเหมือนเดิมคือปิดกองกลาง ไม่ให้ทีมรุกเนี่ยได้บอล ซึ่งจะเห็นได้ว่าจากภาพนี้กลางตัวต่ำแมนยูของสองตัวนี้ถูกตัดออกจากการบิวอัพเลยเพราะว่าเขายืนปิดได้ทั้งหมด เช่นเดียวกันกับในภาพนี้นะครับก็คือเป็นห้าเหลี่ยมหัวกลับอย่างที่บอกไป ก็คือใช้ผู้เล่นทั้งหมดหกตัวในการขึ้นมา press แดนบนของแมนยูเช่นเดียวกัน ทำให้กองกลางสองตัวตัวต่ำของแมนยูเนี่ยก็คือถูกตัดออกจากเกมเช่นเดียวกัน ดังนั้นในที่นี้คือถ้าแมนยูจะแก้คือก็คงอาจจะต้องดันแบ็คให้สูงขึ้นทั้งสองฝั่ง แต่ปัญหาก็มีอีกอยู่ว่า ผู้รักษาประตูหรือกองหลังเนี่ยไม่ได้สามารถออกจาก ไม่ได้สามารถออกบอลจากแนวหลังได้ได้ดี เช่นเดียวกันก็คือเป็นภาพนี้ บอลอยู่ที่ลินเดเลฟ กองกลางสองตัวนี้ถูกตัดออกจากเกม ถึงแม้ว่าโอเคอาจจะมีพยาการพยายาม overload ลงมาเพื่อมารับบอลเพื่อทำเปิด option ให้กับเพื่อน แต่การยืน shape เกมรับของเรอัลโซเซียดาดในภาพนี้เขายืนแน่นในบริเวณตรงกลางมาก ก็คือบังคับให้แมนยูจะต้องออกข้างอย่างเดียว และบวกกับว่าแบ็คทั้งสองข้างในวันนี้ ไม่ได้ยืนสูง การที่ยืนต่ำเนี่ยก็เหมือนคล้ายๆว่าทั้งหมด หก คนของเรอัลโซเซียดาดเนี่ยสามารถที่จะบล็อกเส้นทางการจ่ายบอลไม่ให้คืบหน้าได้เท่าที่ควรของทีมแมนยู แต่ถ้าแบ็คเนี่ย ดันสูงขึ้นกว่านี้ ก็เป็นการน่าจะทำให้การกินแดนของทีมแมนยูเนี่ยทำได้ดีกว่านี้ แต่ก็บวกกับอีกว่า โอเคทีมเรายังไม่ได้มีความมั่นใจในการที่จะบิวอัพเกมจากแนวหลัง หรือสามารถที่จะโยนจากหลังไปริมเส้นแบบถึงครึ่งสนามเลยงั้นก็คือยังไม่ได้มีความแม่นยำพอครับ นี่ก็เช่นเดียวกันครับ เป็นภาพที่จะเห็นได้ว่าแบ็คเนี่ยจะยืนต่ำมาก แล้วนี้บอลอยู่ที่เดเกอา หมายความว่าถ้าอยากจะแก้นี้คืออาจจะต้องให้แบ็คเนี่ยดันขึ้นสูงไปมากกว่านี้ เพื่อกินพื้นที่ไปมากกว่าเดิม เพราะอย่าลืมว่าตรงนี้ หก คนของเรอัลโซเซียดาดเนี่ยขึ้นมา press ตรงกลาง ทางด้านสูง ลายสูงแล้ว ก็ให้ให้นับผู้เล่นที่เหลือของเรอัลโซเซียดาดก็จะมีอยู่แบ็ค back four อีก สี่ คนเท่านั้น แล้วก็รวมกับผู้รักษาประตู ดังนั้นถ้าแบ็คสามารถที่จะ overload หรือกินพื้นที่ไปได้เยอะกว่านี้ ก็จะทำให้เกมรุกของแมนยูคืบหน้าได้มากกว่านี้ แต่ก็เป็นเพราะอาจจะเป็นเพราะว่า ผู้รักษาประตูของเราเดกอาไม่ได้ไม่ได้เป็นคนที่เปิดบอล ได้มีความแม่นยำมากเท่าที่ควร ตรงนี้ก็เป็นอีกภาพหนึ่งเนาะก็คือเขาบังคับให้เราออกข้างได้อย่างเดียวเท่านั้นครับ จังหวะนี้อาจจะเป็นจังหวะที่ ตัวดาบิดซินบาพุ่งเข้าที่จะ press แฮร์รี่มักไกวร์ ดังนั้นก็จะเห็นได้ว่าจะมีพื้นที่ตรงกลางนี้เปิดให้กับแมนยู อันนี้ก็เลยเป็นสาเหตุหนึ่งที่ว่าเอ้ยทำไม โค้ชหรือเทนฮากเนี่ยอยากจะได้นักเตะกองกลางที่ เล่นบอลฉลาดหาพื้นที่เก่งๆ เพราะว่าถ้าพื้นที่ตรงนี้มันเปิดเมื่อไหร่เนี่ยการที่เขาพุ่งมาเนี่ย จากเดิมที่เขาเคยยืนประกบคู่กันอยู่เนี่ยพื้นที่มันปิด แต่ถ้าเมื่อไหร่เขาวิ่งพุ่งเข้ามาอย่างนี้ จะทำให้ตรงให้บริเวณตรงกลางนี้เปิด แล้วถ้ากองกลางนั้นมีเซนส์ในการหาพื้นที่ว่างขยับหา พื้นที่ว่างนิดนึงปุ๊บก็จะทำให้ผู้เล่นกองหลังเนี่ยสามารถจ่ายทะลุเข้ากลางได้นะครับ มาดูจังหวะแมนยูขึ้นเกมกันบ้างครับ เขาก็บังคับให้เราเปิดยาว ซึ่งอย่างที่รู้กันว่าเดกาเขาไม่ได้มี ความสามารถในการเปิดบอลได้แม่นขนาดนั้นครับ เพราะฉะนั้นการเปิดบอลยาวหลายๆครั้งก็คือจะเสียโอกาส ทำเกมรุก และทีมทีมโซเซียดาดเขาก็พยายามปิดในแนวกลางเหมือนกันไม่ให้แมนยูขึ้นจากตรงกลางก็ต้องให้ทางออกข้างได้อย่างเดียว เห็นได้ว่าวิธีการ press ของเขา จะมีความไม่เหมือนกันกับทีมแมนยูแต่ก็คือหลักการคือบีบบีบไม่ให้เขาเข้าบีบไม่ให้ทีมแมนยูเข้ากลางได้ก็คือบังคับให้ออกข้างส่งหลังได้อย่างเดียว ซึ่งแมนยูก็ไม่ได้มีตัวผู้เล่นที่จะ ทำเกมได้ ขึ้นเกมได้ดีอยู่แล้ว พอถึงนี้ปุ๊บก็คือเสียบอล หรือจากบอลนี้อยู่ในแนวกลาง ส่งบอลไปส่งบอลมาก็โดน press จนต้องคืนหลัง ถึงผู้รักษาประตู เพราะแมนยูต้องการหาตัวที่สามารถหาพื้นที่ว่างได้เก่งๆ เข้าใจเกมได้สูง สำหรับภาพนี้อยากจะให้เน้นที่ตำแหน่งการยืนของโรนัลโด อันนี้คือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองนะครับ ที่อยากจะให้โรนัลโดเนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องออกมารับบอลในแนวต่ำในแนวลึก ขนาดนี้ อยากจะให้เขาเนี่ย hold position อยู่ในตำแหน่งบริเวณ ตรงกลางไว้เยอะๆ ก็คือไม่จำเป็นที่ต้องขยับลงมาเอาบอลมากมายครับ เช่นเดียวกันกับในจังหวะนี้ที่โรนัลโดเนี่ยเดิมอยู่ในตำแหน่งข้างบน ยืนพิงกับกองหลัง ยืนค้ำกับกองหลังอยู่ เขาก็พยายามจะวิ่งลงมาเปิดตัวเพื่อรับบอลจากบรูโน่ แต่ตรงนี้คือก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมาอีก เพราะว่าการที่โรนัลโดลงมาก็ทำ ก็ไม่ได้ไม่ได้จะเพิ่ม option ให้บรูโน่จ่ายบอลแล้วคืบหน้าไปกว่าเดิม เพราะกองหลังเขาก็ตามโรนัลโดมาด้วย เพราะฉะนั้นก็คืออยากจริงๆแล้วอยากให้ โรนัลโดเนี่ยเป็นไปได้เนี่ยอยากจะให้อยู่ในตำแหน่ง บริเวณเนี่ยกรอบเขตโทษเนี่ยให้ได้มากที่สุดรอให้เพื่อนป้อนบอลเข้ามา น่าจะมีประโยชน์กับทีมและตัวเขาเองมากที่สุดครับ ให้สังเกตการวิ่งของโรนัลโดในจังหวะนี้นะครับ ลงมารับบอลจากมาเลเซีย ซึ่งก็คือไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย ก็คือแค่เคาะบอลคืน หรือจังหวะนี้เช่นเดียวกัน ลงมารับบอลต่ำแต่ก็ไม่ได้พลิกที่จะสามารถจ่ายให้คนอื่นได้ ก็ต้องจ่ายกลับให้ที่เดิม หรือในจังหวะนี้เดี๋ยวสังเกตที่โรนัลโดเหมือนเดิม จะลงมารับบอลต่ำจากบรูโน่ แต่เหมือนเป็นการปิดทางเพื่อน จังหวะนี้ดาโลพยายามที่จะกระชากมีผู้มีพื้นที่พอเห็นโรนัลโดลงมารับบอลพื้นที่ปิด ก็ต้องโดนชะลอให้ช้าลง จังหวะนี้เหมือนจะเป็นจังหวะสวนกลับโรนัลโดลงมาต่ำ ซึ่งนี้สังเกตได้ว่าจากจังหวะเมื่อกี้โรนัลโด โดนปิดมุมให้ถูกส่งนะ ซึ่งตำแหน่งโรนัลโดเนี่ยควรจะอยู่เนี่ยในหน้ากรอบเขตโทษแบบนี้ที่สามารถที่จะเข้าครอสได้แบบนี้เลย หรือในจังหวะอย่างนี้เช่นเดียวกัน ที่โอเครอรอแค่จังหวะสุดท้ายนั้นที่เขาถ้าเขาฟิตกว่านี้ จังหวะนี้โอเคที่ลงมารับบอลต่ำแต่ถ้าเขา สามารถที่จะดีดบอลส่งบอลต่อให้กับเพื่อนที่ไม่ใช่คนเดิมได้เนี่ยก็ก็มีประโยชน์ที่จะลงมาต่ำแล้วก็รอเข้าครอส หรือจะเป็นจังหวะขึ้นเกม ของแมนยูในจังหวะนี้นะครับ ดูตำแหน่งการวิ่งของโรนัลโดตรงกลาง แบบนี้เหมือนจะมารับบอลต่ำแต่ถ้าการรับบอลต่ำเขาหันหน้าเข้าประตูก็โอเค